พอดีพรุ่งนี้ผมจะใส่ชุด Dead ลุงไปรับงาน ส่ง อาหารของ Grab นะฮะจะทดลองดูว่า เรตติ้งจะดีหรือเปล่าถึงมันจะ random ก็ทดลองดูก่อนไม่มีอะไรเสียหายนะฮะก็เลย พอดีผมได้อันนี้มา เนี่ยตัว อะไรไอ้น้ำอะไรในการทำความสะอาดไอ้ห่าพวกนี้ครับ น่าจะเป็นแนวฆ่าเชื้อมากกว่า เพราะเชื้อบ้ามันแรงมากไอ้ ห่าเนี่ย แต่ สายห้ามหักฮะ สายมันจะหักนะ เนี่ยช่วยได้ พอดีรุ่นพี่เขาให้ความแนะนำมาว่าใช้ตัวนี้แหละในการทำความสะอาดพวก เวลาเราใส่อะไรมันเหงื่อมันเยอะไงฮะ แต่อย่าไปตรงหำมากก็เวลาไปตรงหำเดี๋ยวมันจะเหี่ยวฮะ เนี่ยตรงนี้ทำความสะอาดได้หมดแม้แต่ เครื่องหนังหรือแม้แต่ไอ้ เนี่ยไอ้นี่ก็ อันนี้ก็ได้นะ ทำความสะอาดได้หมด อย่างน้อยก็ คนรอบข้างก็จะไม่ติดเชื้อด้วย เพราะว่าถูกความร้อนมันฆ่าเชื้อหมดอันนี้ไม่ได้อ้างอิงถึงโควิดหรือว่า เอ้ย ไอ้น้ำนี้สามารถเอาชนะ <laughs> ไวรัสโควิดได้มันจะบ้าไง หรือแก้มะเร็งหรือว่า อะไรมันก็พูดไปเรื่อยบ้า เนี่ยอันเนี้ยผมว่าน่าจะใช้ได้สำหรับ การทั้งฆ่าเชื้อแล้วก็ทั้ง เขาเรียกอะไรนะ ทำความสะอาดเพราะว่าชุดแบบอย่างเงี้ย มาโลดที่เป็นช่างเย็บผ้าเย็บให้ผมแล้วก็ นอกนั้นผมก็เอานู่นเอานี่มาเสริมใช้เวลาตั้งหลายเดือนกว่าจะ สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้ นะ อย่างไอตัวเนี้ย ก็สามารถ นำมาทำความสะอาดได้เหมือนกัน เลยผมไม่ได้มาโฆษณาขายผลิตภัณฑ์นะครับผมหาวิธีการในการทำความสะอาด ชุดของผมเองว่าทำยังไงให้มัน พอเกราะมันเยอะมันเลยทำให้ บางอย่างเราไม่สามารถนำไปซักแห้งหรืออะไรคนก็มองว่า สกปรกหรือเปล่าวะ ผมก็ทำเอามันแหละไม่ได้หาอะไรมากมายคือ เรื่องของผม คนเรามันชอบไม่เหมือนกันหรอกบางคนก็ ชอบเสพยาบางคนก็ชอบการพนันบางคนชอบพระเครื่องหรือว่าผมก็ชอบ ฮีโร่อะไรเงี้ย ผมว่าไอ้ตัวนี้จังไรสุดแล้วผมเลยประดิษฐ์แล้วก็ไม่มีอะไรที่ มันเหมือนสักสิ่งอย่างเลยนะ พวกนี้ไม่มี ไม่ผมทำอะไรไม่เหมือนเลย แล้วก็ถามทางมาเวลประเทศไทยแล้วว่าอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์อะไรเพราะว่า ตราบใดที่มันไม่เหมือน แล้วผมก็ไม่ใช่เดดพูลนะ ผมเป็นเดดลุง โอ้น้ำพร่องไปเยอะนั้นเนี่ยไอ้น้ำ อันนี้ก็น่าจะผมมองว่าเป็นเรื่องของการฆ่าเชื้อบ้ามากกว่า เนี่ยรองเท้านี่ก็ฆ่าได้นะฮะ อันนี้รองเท้าจะใช้ รองเท้าแคทเทเพลล่าเมื่อก่อนผมเจ๊งละแต่ผมไปเย็บพื้นมาใหม่แล้วก็ นำมาประดิษฐ์อย่างเงี้ย มันก็ได้รูปแบบฮาฮามันไม่เหมือนหรอกไม่มีทางเหมือน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อย่าเหมือนฮะทำอะไร ให้คล้ายๆพอ เหมือนหนังก๊อปปี้ฮะ ตราบใดที่ ลิขสิทธิ์ทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดแต่เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่คาบเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้หรืออะไรเงี้ย ก็พอได้นะผมดูแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ ไอ้หน้ากากนี่ ผมไม่ได้เอามาตรฐานผมทำของผม เราไม่ได้ใส่เป็นชีวิตประจำวันเนาะ หลายคนก็ห่วงเรื่องเหมือนไม่เหมือนร้อนไม่ร้อนอะไรผมบอกแล้วผมไม่ใช่เดดพูลผมเป็นเดดลุง ไอ้ตัวนี้สำคัญมาก เวลาเป่าสก๊กดากนี่แหละ เวลา ตรงนี้แหละ ตรงเนี้ย ดากมันจะทำให้ เขาเรียกอะไรนะ สกปรกก็สกปรกตรงนี้แหละ เน้นตรงนี้เน้นตรงห่ำเดทนี่แหละ แค่นี้ก็ น่าจะสะอาดเพียงพอแต่ก็ต้องขอบคุณนโรจน์ช่างเย็บผ้าหนึ่งแล้วก็ ขอบคุณพี่หนึ่งขวัญป่าซากทำพวกชุดเครื่องหนังให้นะฮะแล้วก็นอกนั้นใช้สิ่งของเหลือใช้แล้วก็ พวกเกราะอ่อนอะไรของจีนก็เอามาประกอบกัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทำให้ดูแล้วกันว่าวิธีการที่ผมจะ นำเสนอมาเนี่ย มันจะไปทำอะไรได้บ้าง <laughs> ไอ้เงี้ย แม่อุ่นหำนะเนี่ยอีห่าเอ้ย โอเค แค่นี้ก่อน See you tomorrow ครับ แม่ง ไอ้น้ำบำบัด